สวัสดีค่ะ ดิฉันจันนภา สูนจันทร์ และนี่คือคิดดีที่นี่ดาราพอดแคสต์ เรื่องราวดีๆของการคิดที่จะมาบอกเล่าให้คุณว้าวไปด้วยกัน
ท่านผู้ฟังทุกท่านคะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในพอดแคสต์คิดดีที่นี่ดารา 2021 นะคะพอดแคสต์ของเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญผู้ทรงเกียรติมาพูดคุยกับเราเพื่อสะท้อนระบบคิดที่พิชิตปัญหาในสภาวะการฉุกเฉินในบทบาทของความเป็นผู้นำผู้ตามแล้วก็ผู้ให้ค่ะเราไปพบกันกับแขกรับเชิญของเรากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อยากรู้ว่าเวลาท่านทำงานนะคะแล้วประสบปัญหา หรือว่าต้องเจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านใช้แนวคิดหรือว่าใช้หลักการอะไรอะคะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้อะค่ะ
สิ่งที่มุ่งหวังจริงๆเวลายามท้อตอนที่เราเป็นเด็ก เราคิดถึงคนที่เรารัก นะครับคิดถึงว่าถ้าเราล้มเหลวแล้วเราท้อเราถอย พ่อแม่จะเสียใจเราไหมเสียใจไหมที่พ่อแม่อุตส่าห์สั่งสอนอุตส่าห์ส่งเสียส่งเงินให้เราเรียนจนถึงวันนี้ ถ้าเราล้มเหลว เรากลับบ้านเมื่อไหร่เรา ผมยืนยันเลยว่า เราบาดแผลเต็มตัวเรากลับบ้านพ่อแม่ก็พร้อมจะดูแลแผลให้เรา ทั้งแผลตัวและแผลใจ แต่เราคิดว่าถ้าเรายังพอสู้ไหวเรายังพอลุกขึ้นไหว เราอยากจะมีแผลไหมเราอยากจะให้พ่อแม่เห็นแผลไหมหรือเราอยากจะให้พ่อแม่ภูมิใจว่าเราลำบากขนาดไหนเราก็เอาของสำคัญมาให้พ่อแม่ได้ ถ้าเราคิดขนาดนั้นเราก็จะประสบความสำเร็จ นะครับอันนี้คืออันที่หนึ่งว่าต้องคิดถึงคนที่เรารักเลย อย่าไปคิดถึงความสำเร็จนะฮะอย่าเพิ่งคิดถึงความสำเร็จแต่คิดถึงคนที่เรารักก่อนว่าที่เขาเสียสละเพื่อเราส่งเราเรียนมาทั้งชีวิต เหมือนกัน เวลาผมทำงานในฐานะผู้ว่า ถ้าผู้ว่าล้มเหลว นะครับ เอาอย่างนี้ผมย้อนกลับถามว่าถ้าเกิดผมโดนวิจารณ์ผมโดนด่าในอินเทอร์เน็ตผมโดนด่าในออนไลน์ของเชียงใหม่ นะครับผมถาม หนูถ้าหนูเป็นลูกผมหนูเสียใจไหมเสียใจ ใช่ไหมฮะเสียใจแน่เพราะว่าถ้าเป็นลูกผมแล้วผู้ว่าโดนด่าเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกันในฐานะผู้ว่าเราก็ต้องทำเต็มที่ไม่ให้ลูกเราเสียใจเพราะอะไรเพราะเราก็รักลูกเรา เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดเวลาวิกฤตเวลาที่ท้อแท้เวลาที่ล้มเหลวให้นึกถึงคนที่รักก่อนเพื่อน เรามีคนที่รักเสมอ นะครับความรัก มีได้หลายประเภท พ่อรักพ่อแม่รักลูกญาติพี่น้องรักหลาน เราเป็นลูกเรารักพ่อแม่เราเห็นใจพ่อแม่ที่เหนื่อย เราเป็นสามีเรารักภรรยาในฐานะคู่สมรส เราเป็นวัยรุ่นเราก็รักแฟนเราในฐานะที่เป็น ในเชิงอะไรนะเขาเรียก puppy love อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทุกคนมีคนที่รักเหมือนเราเป็นเพื่อนเรามีเพื่อนเราก็รักเพื่อนเราก็อยากให้เพื่อนได้ดีเราเก่งกว่าเพื่อนเราก็อยากจะสอนเพื่อนให้เพื่อนเก่งขึ้นให้เพื่อนเขาประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเวลาวิกฤตเวลาลำบาก ให้นึกถึงคนที่รักก่อน อันดับที่สองให้กลับมานึกถึงเป้าหมายในชีวิตตกลงเราจะเป็นอะไร เราจะเป็นคนที่ ลำบากเดินค้าขายของไปวันวันหนึ่งเดินขายของตลาดนัดอาจจะรวยก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้ขายออนไลน์ก็รวยได้ หรือถ้าขายไม่ได้วันหนึ่งไม่มีกิน เอ๊ะถ้าไม่มีกินเราจะมีครอบครัวได้ไหมถ้ามีครอบครัวมีลูกเราจะส่งลูกให้เราเก่งลูกเราให้ฐานะลูกเราให้เลี้ยงดูเราตอนเราแก่ได้ไหม มันคงไม่ไหวมั้ง เพราะนั้นถ้าเรากลับมาคิดถึงเป้าหมายเราต้องประสบความสำเร็จ เราจะวางตัวเราจะท้อเราจะไม่ท้อละ นะครับ เราจะกลับไปดูหรือให้ดูความเพียรอย่างพระมหาชนกที่ในหลวงรัชกาลที่9ทรงพระราชนิพนธ์ไว้ นะครับลำบากก็ไปดูความเพียรเพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งคิดถึงคนที่รัก อันดับสอง คิดถึง เป้าหมายในชีวิตว่าเราจะเป็นอะไรแล้วเราจะไปสู่ได้ไหมถ้าเราล้มเหลวในวันนี้ อันดับสามหัดอ่านหนังสือบ่อยๆหัดไปดูคนที่ล้มเหลวหนังสือ How to หลายๆเรื่อง ให้อ่านแบบจริงๆจังแล้วเก็บสิ่งที่ดีๆในหนังสือนั้นมันจะมี quote of the day ไม่กี่หนังสือเล่มนึงพอดีมี quote อันเดียวเราก็ประสบความสำเร็จแล้ว สำหรับผมเอง ที่ผมบอกหนูว่าผมก็ล้มเหลวมาเยอะแยะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผม อยากจะบอกกับน้องๆหนูๆว่า ในชีวิตผมผมถูกสอนมาว่า ในปัญหาเดียวกันในเรื่องเดียวกันห้ามล้มเหลวเป็นครั้งที่สอง นะครับจำไว้ในเรื่องเดียวกันห้ามล้มเหลวเป็นครั้งที่สองวันนี้เราผิดเรื่องนี้เราร้องไห้เรื่องนี้เราล้มเหลวเรื่องนี้ พรุ่งนี้เรื่องเดิมห้ามผิดไปผิดเรื่องอื่นได้แต่เรื่องเดิมห้ามผิด เพราะที่ถ้าผิดในเรื่องเดิมอีกเราจะเป็นไอ้ขี้แพ้ทันที นะครับ อันที่สองผมได้มาจากญี่ปุ่น ญี่ปุ่นสอนว่า ทำวันพรุ่งนี้ให้ดีกว่าวันนี้ เพราะนั้นไม่ต้องไปนั่งเพ้อฝันไม่ต้องไปนั่ง ถึงอดีตว่าอดีตเราทำไมล้มเหลวทำไมโอ้โหมันนั่งเสียใจทำไมถ้าวันนั้นเราเป็นอย่างนี้เราไม่ทำอย่างนี้ หรือเอ๊ะพรุ่งนี้เราจะทำอย่างนี้ดีไหมไม่ต้องไปคิด ขอให้คิดแค่ว่าวันนี้เราทำดีแค่ไหนเราทำเต็มที่แค่ไหนพรุ่งนี้ขอให้ทำดีกว่าวันนี้อีกแค่นั้น คนญี่ปุ่นบอกว่าจะดีแล้ว นะครับอย่าล้มเหลวในเรื่องเดิมครั้งที่สอง ทำวันพรุ่งนี้ ให้ดีกว่านี้ เรื่องที่สามครับเขาบอกว่า ไม่ว่าวันนี้จะเศร้ายังไงก็ตาม จะเศร้าอย่างไรก็ตามจะเจ็บช้ำอย่างไรก็ตามจะเฟลอย่างไรก็ตามจะร้องไห้อย่างไรก็ตาม มันเหมือนกับฝนเหมือนกับเมฆฝนเหมือนพายุผ่านมา คืนนี้นอนไม่หลับจะข่มตาหลับยังไงก็ตาม นะครับขอให้นอนให้หลับ จะหลับเพียง10นาที20นาที30นาทีก็ขอให้นอนให้หลับ เพราะเมื่อหลับแล้วตื่นพรุ่งนี้มา พระอาทิตย์ดวงเดิม จะขึ้นทางทิศตะวันออกเสมอ แสงสว่างจะขึ้นมาฝนพายุก็จะหายไป ดวงอาทิตย์ที่สว่างไหวไก่จะขันตอนเช้าอารมณ์ตอนเช้าอาจจะให้เราคิดแก้ปัญหาที่เราแก้ปัญหาเมื่อวานนี้ไม่ได้กลับมาได้เสมอ สื่อมวลชนถามผมตอนที่ออกจากถ้ำหลวงถามว่าเห็นผู้ว่าไม่เคยกลับบ้าน เห็นผู้ว่าอยู่เช้าทุกวัน ผู้ว่าได้เคยกลับไปอาบน้ำบ้างไหมผู้ว่าได้กลับไปกินข้าวบ้างไหม กินทุกวันครับกลับบ้านอาบน้ำทุกวันครับ และผู้ว่าได้นอนบ้างไหมอ๋อไอ้เรื่องนอนเนี่ยน้อยหน่อย18วันในเหตุถ้ำหลวงผมนอนไป11ชั่วโมง10วันแรกนอนไป6ชั่วโมง8วันหลังนอนไป5ชั่วโมงแทบไม่ได้นอนอัดกาแฟ อย่างเดียวจนต้องไปสั่งกาแฟสดมาเปิดร้านกาแฟในถ้ำหลวงใครจะกินกดได้ทั้งวันทั้งคืน24ชั่วโมง เพราะผมเชื่อว่าถ้าวันนี้เราได้กลับบ้านพักผ่อนเราได้อาบน้ำนิดหนึ่งได้งีบนิดหนึ่งได้กินกาแฟหรือได้นั่งสงบสติอารมณ์นิดหนึ่งพรุ่งนี้เราจะมีสมาธิเสมอให้อยู่กับตัวตนอย่าไปสนใจอดีตว่าเราพลาดไปแล้วเราล้มเหลวไปแล้วอย่าไปคิดว่าอนาคตเราจะโดนด่าไหมเราจะทำอะไรขอให้อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด งีบหลับตานั่งสมาธิสักนิดหนึ่งเมื่อลืมตาตื่นมาเช้าตื่นมาพระอาทิตย์ดวงเก่า ขึ้นทางตะวันออกเสมอ ความสว่างไสวกับโลกก็จะกลับมาเสมอ ผมเชื่ออย่างนั้นนี่คือ3สิ่งที่ผมเชื่อเมื่อล้มเหลว
ค่ะจากคำตอบของท่านนะคะ พบถึงการสะท้อนถึงภาพของการทำงานเมื่อไหร่ก็ตามที่มีปัญหาหรือมีความเครียดสิ่งแรกเลยกลับบ้านก่อนกลับไปหาคนที่เรารักแล้วก็เราจะสามารถผ่านปัญหาไปนั้นไปได้นอนให้หลับแล้วก็เติมเต็มเรื่องของสุขภาพร่างกายในเบื้องต้นให้ได้ก่อนและจุดคิดที่ต้องคิดเสมอคือพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกเสมอแล้วก็ขึ้นทุกวันเพื่อส่องสว่างให้กับ
วัน
โลกอย่างไรเราก็จะมีสว่างในการทำงานมากขึ้นเช่นกันนะคะเอาละค่ะพีพีคงอยากพูดนะคะตอนนี้คือเป็นของพี่แพ็คไปหลายข้อแล้วเปิดโอกาสให้พีพีลูก
เรา
ครับ
พีพีอยากถามอะไรท่านเชิญค่ะ
ผมอยากรู้เกี่ยวกับในเรื่องของ สถานการณ์โควิดครับผม ว่าท่านจะวาง ลำดับความสำคัญจากต้นจนถึงปลายว่าอันไหนสำคัญที่สุด และวางลำดับต่อๆไปจนถึงอันสุดท้ายครับผม
คือ ต้องบอกก่อนว่า อันนี้เป็นทฤษฎีนิดนึงนะฮะ หนูอาจจะเข้าใจยากนิดนึง นะครับแต่มันเป็นวิชาการบริหาร ในสภาวะวิกฤตเนี่ย เราจะบริหารแบบปกติไม่ได้ นะครับหนูต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน แล้วการจัดลำดับความสำคัญเนี่ยบางทีถ้าเราทำแบบ sequence หรือ sequential เนี่ย เราอาจจะ fail นะครับ ถ้า หนูลองกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมที่ถ้ำหลวง วันแรกๆที่ผมประกาศออกมาว่าผมจะมี4แผนการทำงาน 1เด็กน้อยเขาเข้าไป13คนเขาเข้าไปทางหน้าถ้ำน้ำมันท่วม เขาเข้าไปหน้าถ้ำเราก็ต้องเอาเด็กออกหน้าถ้ำต้องสูบน้ำออกมาเอานักดำน้ำเข้าไปช่วยอะไรก็ว่ากัน นี่คือ1แผน2แผน2ก็คือมันเป็นถ้ำมันมีค้างคาวบินออกจากถ้ำได้เราควรจะไปเจาะ เพดานถ้ำลงมากว่าดีไหม แล้วเผื่อเราจะเข้าถึงตัวเด็กได้เร็วกว่าด้วยดีกว่าเข้าหน้าถ้ำด้วยอาจจะเร็วกว่า3ไอ้น้ำมันเข้าไปท่วมเด็กได้มันต้องมีช่องน้ำเข้า ถ้าเราเจอช่องน้ำเข้าแล้วช่องมันใหญ่พอให้ตัวเราเข้าได้อะเรามุดหลักท้ายถ้ำดีไหมดีกว่าเข้าหน้าถ้ำเพราะท้ายถ้ำมันจะอยู่สูงแล้วเราไหลจากที่สูงเราตกที่ต่ำเราก็ตามน้ำไปถึงตัวเด็กก่อนที่จะมุดจากหน้าถ้ำที่มันจะอยู่ที่ต่ำกว่า หรือ4เรามีเทคโนโลยีมีโน้ตฮาวเรามีเครื่องสแกนเราสแกนถ้ำว่าเด็กอยู่ตรงไหนดีไหมแล้วก็ไปเจาะทางผนังตรงนั้นเลย ถามว่าผู้ว่าทำทั้ง4แผนยังไง เราทำขนานกันเลย ถ้าเราจัดบอกว่าลำดับความสำคัญว่าต้องทำอันนี้ก่อน แล้วถ้าเอาเด็กออกหน้าถ้ำไม่ได้แล้วค่อยมาเอาเด็กลงหลุมจากหลุมพอโพรงเสร็จเอาเข้าโพรงไม่ได้ไปเข้าทางข้างหลังหรือค่อยมาสแกนแล้วระเบิดภูเขา เด็กเขามีเวลาแค่ไม่กี่วัน จริงๆแล้วถ้าเลยไปอีก2วันเด็กตาย แล้ววันนั้นถ้าวันอังคารที่10กรกฎาคมปี61ถ้าเอาเด็กออกมาไม่ได้วันนั้นน้ำจะท่วมซ้ำต่อแล้ว น้ำที่เราสูบได้ทั้งหมดจะท่วมหมดซึ่งเราต้องใช้เวลาอีก10-20 วันกว่าจะกู้กลับไปได้เรารู้จะเด็กตายหรือไม่ เพราะฉะนั้น ถ้ามันมีความเสี่ยงขนาดนี้ เราต้องทำขนานกัน ไปพร้อมกันอะไรอะไรสำเร็จอะไรชนะเอาตรงนั้นแต่ถ้าเรามีเวลาเหลือเฟือเราค่อยทำทีละแผนก็ได้เพราะถ้าทำแผนขนานกันมันจ่ายเงินเยอะ เอาคนมาเยอะต้องหาคนเก่งๆมาต้องจ่ายค่าอาหารค่าอะไรเยอะ นะครับต้องบอกหนูตรงนี้ว่า ถ้าภาวะปกติไม่มีความเป็นตายอยู่เป็นเดิมพันเนี่ย เราเดินตาม sequential ได้เราเดินตามแผนได้ทีละเรื่องไอ้นี้ไม่สำเร็จเลิกไปเดี๋ยวเข้าใช้แผน2แผน2ไม่สำเร็จเลิกไปเดี๋ยวเอาแผน3 4แผนไม่สำเร็จเดี๋ยวคิดแผน5ก็ได้ นะครับ แต่ในความเป็นจริงโลกแห่งความเป็นจริงในชีวิตประจำวันมนุษย์ควรจะมีแผน B เสมอ ไม่สำเร็จแผนหนึ่งจะต้องมีแผนสองเลยแผน A ไม่สำเร็จต้องมีแผน B เสมอ มนุษย์ถึงจะเอาตัวรอดได้ ถ้าเราคิดว่าเรามีแผน A เสมอและมีแผน A จะชนะ ถ้า วันนั้นวิกฤตปัญหา อุปสรรคไม่เป็นไปตามที่เราคิดแผน A ล้มเหลวเราจะล้มเหลวทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นก็จะตอบหนูพีพีว่า ถ้าเรามีงบจำกัดเราต้องเดินตามแผนเดี๋ยวจะบอกว่าแผนอะไรก่อนหลัง แต่ถ้าเรามีเงินพอ เราต้องทุ่มเราต้องเดินขนานกัน แล้วในวิกฤตเป็นตายเอาชีวิตคนมาเป็นเดิมพันเราต้องทุ่มขนานกันไม่ว่าจะ ใช้จ่ายเสียหายขนาดไหนก็ตามต้องสู้เพื่อเดิมพันกับชีวิตของมนุษย์ นะครับอันนี้อาจจะตอบเบื้องต้นก่อนแต่ในรับรูทีนเราเดินแผน A B A B C D ได้นะครับ สำหรับถามผมว่าวิกฤตของตอนนี้ มันเกิดอะไรผมไม่เอาดีเทลเล็กๆนะครับ ผมจะเอาประเด็นใหญ่ๆ ประเด็นใหญ่ๆก็คือหนึ่ง เราจะกันคนติดเพิ่มได้อย่างไร นะครับประเด็นหนึ่งคือเราจะกันคนติดเพิ่มได้อย่างไร ประเด็นที่สอง คนติดเพิ่มแล้ว เราจะรักษาให้เขาหายเร็วได้อย่างไร นะครับนั่นคือประเด็นที่สอง ประเด็นที่สาม เมื่อ เรารักษาเขาให้หายเร็วได้แล้ว เราจะให้เขาดำรงชีวิตต่อไปอย่างดีได้อย่างไร นั่นคือสามประเด็น นะครับเรากลับมาดูประเด็นหนึ่ง ประเด็นหนึ่งเราจะให้เขาไม่ติดได้อย่างไร มีสองวิธี วันนี้มีวิธีที่พระพุทธเจ้าบอกว่าต้องพึ่งตนเองนะครับ บอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะฮะ คือเขาบอกว่าอะไร อยู่ห่างไกลใส่หน้ากากวัดอุณหภูมิดูอาการตัวเองรักษา นั่นคือการดูแลตัวเองได้ ถ้าวิกฤตมากๆใครมาถึงหน้าบ้านเราหรือชุมชนเรา ซื้ออาหารตุนหน่อยยังดีไหมอยู่บ้านสัก 3-4 วันไม่ออกไปไหน นั่นคือต้องดูเราเองแต่ถ้าเรามีวัคซีน วัคซีนคือเกราะคุ้มกันตอนนี้ถ้ามีวัคซีน มาฉีดได้ฉีดไปก่อนอย่างน้อยคุ้มครองได้บ้างก็ยังดีเรามีเกราะ จะเป็นเกราะอ่อนเกราะแข็งเกราะกัน M16 อะไรก็มีเกราะกันไว้นิดนึงยังดีกว่าให้ไปรบกับปืนแบบโบราณหน่อยนะแล้วให้มีดมาก็ยังพอไปรบกับปืนได้หน่อยนึงอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นเราจะต้องทำใดๆก็ตามกลไกของเราไม่ติดได้อย่างไร นะครับหน้าที่ของเราในฐานะเป็นประชาชน หน้าที่ของเราในฐานะเป็นประชาชนหนึ่งต้องกันตัวเองจากโรคอย่าทำตนเป็นคนที่เข้าไปเสี่ยงในโลก เราแยกออกมาไกลเราสวมหน้ากากกลัวมากก็สวมหน้ากาก2ชั้นอย่าไปถ้าบ้านพอมีรถก็อย่าไปใช้รถสาธารณะ เดินเองดีกว่าไหม นะครับอยู่ในที่ปรับอากาศออกมาอยู่ในที่โล่งแจ้งดีกว่าไหม นี่คือการป้องกันตัวเอง ใครช่วยเราไม่ได้ก็ป้องกันตัวเองได้ถ้าภาครัฐมียาก็ไปฉีดยาให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ช่วยดูแลคนอื่นด้วยถ้าเราช่วยได้ แล้วข้อสำคัญต้องหาความรู้ อย่าไปเชื่อใครมากคนนั้นบอกว่ายาอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้ผมกราบเรียนเลยว่า วัคซีนทุกตัวดีหมด แต่จะดีมากดีน้อยในสถานการณ์ที่ต่างกันเท่านั้นเองไม่มีตัวใดที่ไม่ทำให้เกิดการแพ้หลายตัวที่บอกว่าดีสุดยอด แพ้เสียชีวิตก็มี นะครับในอเมริกาก็มีงานวิจัยว่าวัคซีนบางตัวที่มิชิแกน มีคนเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนบางตัวที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกตอนนี้ นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องหาความรู้ในฐานะส่วนตัวหาความรู้เว้นระยะห่างเอาตัวปลอดภัยในฐานะของรัฐ ก็ติดตามข่าวมีวัคซีนมาถ้าคิวเราฉีดได้เราฉีดก่อน ถ้าเรายังคุ้มครองอย่างหนูเป็นเด็กหนูอาจจะติดโดยที่ไม่มีอาการเลยก็ให้ปู่ย่าไปฉีดก่อน อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าถ้ามีการติดมาคนที่ลำบากที่สุดคือคนที่อายุ65ขึ้นไป นะครับ ฉีดก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ดูตรงนั้นเรื่องที่สอง หน้าที่ที่ต้องดูแลก็คือ เมื่อติดแล้วป้องกันไม่ได้จะทำอย่างไร วันนี้ ทุกจังหวัดในภาคเหนือเก่งหมดนะฮะทุกจังหวัดในภาคเหนือ เรามีเตียงว่างเราออกคิวพายเตียงหรือกินเตียงไปประมาณ40 กว่าเปอร์เซ็นต์เรารักษาอยู่หมด แต่กรุงเทพมหานคร หรือหลายพื้นที่อีสานก็เหนื่อยภาคใต้ก็เหนื่อย นะครับเราทำอย่างไรให้คนรักษาดีที่สุดเราจะส่งคนป่วยเข้าโรงพยาบาลได้เร็วอย่างไรต้องมาจัดระบบใหม่เราจะเห็นว่าที่มีข่าวเนืองๆในกรุงเทพ 4-5 วันสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือการจัดระบบส่งต่อคนป่วยมันล้มเหลว นะครับทุกคนก็ต้องไปแก้ปัญหาตัวเองเพื่อทำให้ดีที่สุดวันนี้เรา ทำได้ดีแต่เราก็ต้องการถ้าคนทุกคนกลับภาคเหนือหมดวันหน้าเราจะรับมือหนักก็ได้เพราะวันนี้เราต้องวางแผนแล้วว่าเราจะกัน คนที่ติดกรุงเทพอย่างไรเข้ามาอย่างไรเมื่อเข้ามาแล้วเราต้องรักษาอย่างไรแยกอย่างไรดูคนป่วยอย่างไรให้ยาอย่างไรเพื่อให้ลงปอดน้อยที่สุดให้ใช้เครื่องช่วยใจน้อยที่สุดให้ทุกคนมีปกติสุขที่สุดและหายกลับมาเร็วที่สุด นั่นคือวิธีที่สองที่เราจะต้องทำ วิธีที่สามที่ต้องทำก็คือ เมื่อเขาทำแล้วเขาต้องฟื้นเร็วเพราะในระหว่างนี้ เศรษฐกิจที่อะไรที่ไม่รบกวนอย่างเช่นที่ผมบอกอะร้านตัดผมไม่ปิดได้ไหมอะไรที่พอเขาอยู่ได้นะครับร้านอาหารเราอย่าปิดร้านเลยเรานั่งกินกันอยู่สัก 2 ทุ่มทุ่มหนึ่งแล้วค่อยขายเดินขายหิ้วกลับบ้านดีไหมถ้าไม่ให้นั่งเลยร้านอาหารก็ไม่มีใครอยากกิน อย่างเงี้ยเราต้องทำ3อย่างนี้ต้องทำพร้อมกัน นะครับแต่ถ้าถามผม ในฐานะผมวันนี้ถ้าต้องบอกว่าเรื่องอันดับหนึ่งก่อน ผมจะต้องรณรงค์ให้ประชาชนเข้าใจในบริบททุกเรื่อง และขณะเดียวกันขนานกันมาตามมาติดๆหาวัคซีนมาให้ได้ นะครับวัคซีนที่ดีๆและป้องกันได้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นวัคซีนที่ประชาชนเชื่อมั่นในตัวนั้น นะครับแล้วก็เสร็จปุ๊บในขณะเดียวกันกลไกของหมอเก่งอยู่แล้วก็วางกลไกอย่าให้พลาด แล้วในด้านเศรษฐกิจเนี่ย พยายามให้เขาเดินได้มากที่สุด เรากรอบต้องอยู่ใหญ่ๆอย่างนี้แต่ผมไม่เห็นด้วยไปคิดเรื่องเล็กๆอย่างเช่น ต้องไปเอานักท่องเที่ยวต่างประเทศไหมอะไรตอนนี้อย่าเพิ่งไปคิด เพราะว่าถามว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศจะมาเชียงใหม่ไหมวันนี้ไม่มีทาง เพราะจีนก็จะปิดประเทศ สหรัฐอเมริกา ประกาศห้ามคนเดินทางมาเมืองไทยยุโรปเพิ่งประกาศห้ามคนเดินเมืองไทย ญี่ปุ่นเพิ่งประกาศไทยเป็นระดับที่เสี่ยง119ของจาก120ประเทศที่ญี่ปุ่นประเมินถ้าจะเดินทางมา พวกนี้ถ้าเข้ามาในพื้นที่เราเนี่ย ถ้าเขาเป็นอะไรไปประกันไม่จ่ายเขาเหนื่อยเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องเอาคนในบ้านนักท่องเที่ยวในบ้านต้องช่วยกันเศรษฐกิจในบ้านต้องช่วยกันคนมีเงินต้องซื้อของคนที่ด้อยกว่าหมุนเวียนตลาดนัดอาจจะเปิดไม่ได้แต่ร้านค้าร้าน ลูกชิ้นลูกรถเข็นร้านขนมครก ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เป็นรถเข็นยังไงก็ต้องช่วยกันอุดหนุน นะครับขนมเบื้องขนมไทยต่างๆเหล่านี้ต้องช่วยกันอุดหนุนเพื่อให้สังคมไทยอยู่ได้ อะไรที่เราช่วยได้ เราต้องเดินก่อนอย่ารอภาครัฐ ภาครัฐองค์การขยกของรัฐวันนี้มันใหญ่เกินกว่าที่มันจะขยับทีนึงแล้วขยับทีนึงคน70ล้านคนกระทบหมดเพราะภาครัฐตัดสินใจวันนี้ มันจะเป็นเรื่องที่ กระทบมากสำหรับผมในฐานะผู้ว่า ผมรอนโยบายจากส่วนกลางว่าอะไรจะขับเคลื่อนแต่ผมจะอ่านสถานการณ์ส่วนกลางก่อนประมาณ1สัปดาห์ว่าส่วนกลางจะสั่งอะไรแล้วผมจะเตรียมในลำปางให้เตรียมพร้อมก่อน1สัปดาห์ ในส่วนนี้เราก็ต้องดึงวัคซีนเข้ามาในลำปางเพื่อมาฉีดคนของเราในขณะเดียวกันเราก็รณรงค์คนของเราให้เข้าใจบริบททุกคนเข้าใจหมดเห็นไหมครับว่าคนลำปางอยากฉีดวัคซีนมากเป็นอันดับหนึ่งรองจากกรุงเทพซึ่งกรุงเทพเป็นเมืองพิเศษถ้าเอาภูมิภาคอย่างเดียวลำปางเป็นอันดับหนึ่ง ถึงแม้เราจะได้วัคซีนน้อยแต่ทุกคนก็ฉีดทุกวัน แล้วก็เศรษฐกิจเราให้ขับเคลื่อนร้านรถเข็นเราไม่ปิดเลยเราให้เขาขายของได้ตลอดร้านตัดผมร้านสปานวดสนามกีฬาเราให้เปิดหมดวันนี้ไม่มีการปิดเลยเราขนานทั้ง3อย่างแต่ถ้าถามผม วันนี้การรณรงค์ให้ความรู้การป้องกันตัวเองเป็นเรื่องสำคัญที่สุดวันนี้เรารณรงค์ทั้งจังหวัด 700,000 กว่าคน แล้วก็พยายามดึงวัคซีนมาช่วยคนในลำปางให้ได้นี่คือสิ่งที่เราพยายามทำครับแต่เรื่องการแพทย์เนี่ยเขาพยายามรักษามาตรฐานเขาอยู่แล้วก็คิดว่าตอบหนูเนาะโอเคครับ
ค่ะเราจะเห็นว่าวิธีการบริหารจัดการเนี่ย แสดงให้เห็นถึงทักษะของผู้นำในอีก3ทักษะนะคะที่เราจับกระบวนการได้อันแรกเลยคือมีเรื่องของการคิดเชิงวิพากษ์และก็ตัดสินใจซึ่งท่านจะประเมินสถานการณ์ก่อนที่จะตัดสินใจนะคะโดยเชิงเหตุและผลแล้วก็ไม่เอาความรู้สึกมาเป็น ตัวกำหนดในการตัดสินใจ รวมไปถึงมีความยืดหยุ่นนะคะ พิจารณาจากปัญหาแล้วก็ฟังความคิดเห็นของผู้อื่น แล้วก็มองหาวิธีการแก้ที่หลากหลาย แล้วก็คิดให้รอบคอบ รวมถึงมีการคิดนอกกรอบนะคะ ไม่ยึดติดกับวิธีหรือกฎเกณฑ์เดิมๆ แล้วก็จะทำให้แก้ปัญหานั้นได้อย่างสร้างสรรค์นะคะ และเช่นกันค่ะ การลำดับความสำคัญ ท่านบอกว่าเราจะไม่ลำดับความสำคัญ บางอย่างโดยชี้ชัดลงไป บางครั้งต้องทำในมุมของการคู่ขนานลงไป เพื่อที่จะให้เห็นสภาวะการในการแก้ปัญหานั้นได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็จะต้องมองว่าปัญหาอะไรคือปัญหาที่เร่งด่วน อะไรสำคัญ อะไรที่สามารถรอได้ เราก็จะลำดับความสำคัญตรงนั้น เพื่อที่จะประเมินการแก้ปัญหาค่ะ
ประเทศไทยจะมีแนวโน้มไปในทิศทางใดครับผม แล้วในปัจจุบันคิดว่าส่วนไหนของประเทศไทยที่ยังมีความบกพร่อง ที่ควรจะปรับปรุงหรือแก้ไข เพื่อให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าครับผม